ข้อยก็หายใจเซาแงบๆอยู่เนาะ อันเวลาคนเป็นเสลดมันสิมีอันอันมันมันนั่นเขาเอิ้นอันนั้นมาจุกคอหอยเฮาเนาะเขาเอิ้นขอบคุณเด้อหกล้านดวงใจ เบ๊ปากใส่ข่อยอืมข่อยไปใกล้ข่อยสิอั่นนั่นก็บ่ให้ข่อยเข้าใกล้ความรู้สึกของเราเรารู้สึกเลยว่าเขารังเกียจเราแต่นั้นมาข่อยก็บ่ใคร่ไปใกล้คนใดดอกหวัดดีค่ะแม่จอยพ่อบุญขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเอ้ยข้อยเช็ดปากก่อนเปล่าเดี๋ยวข่อยไปพ่นยาจักคราวก่อนเว้าไปเว้ามาข่อยก็เมื่อยการเว้านี่ก็เฮ็ดให้เราปอดอั่นอั่นแข็งแรงแต่ว่าข่อยแฮ่งเว้าดู๋หลายข่อยก็เซาพี่น้องเอ้ยอาการข่อยหอบขึ้นไวไวข่อยอั่นเซาตั่วยามข่อยเว้าคักคักหัวใจข่อยบ่ค่อยดีข่อยเป็นโรคหอบหืด <laughs> จั่งซี้ล่ะซะพอข่อยอันนั้นทาลิปสติกแหน่น้ำลายข่อยเหี่ย <laughs> แต่ข่อยเขียนแต่คิ้วซื่อๆข่อยบ่ค่อยอยากทาปากดอก <laughs> น้ำลายข่อยเหี่ย <laughs> ข่อยกลืนน้ำลายดู๋หลายก็สิเข้าไปในคอข่อยก็สิยากอีก <laughs> น้ำลายเหี่ยพี่น้องข่อยพ่นยาเข้าอันเฝ้าคุณขุนโพนทรายอยู่ <laughs> โอ้ติ <laughs> อืมมื้อนั้นข่อยก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นเบิ่งคุณพี่ขุนมื้อมื้อนั้นข่อยก็เข้าไปเบิ่งเลาเข้าไปเบิ่งพี่ขุนอยู่มื้อนี้นี่บ่ได้ไปเบิ่งพี่ขุนแล้วมื้อนี้เข้าไปเป็นบางครั้งบางคราวกับพี่ขุนก็ได้หวัดดีค่ะสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อเฝ้าพี่ขุนโพนทราย <laughs> มื้อวานนี่ข่อยขึ้นช่องอันนั่นมื้อนี้ข่อยขึ้นสองช่องขึ้นช่องอันป้าดวงสองกับอัน Duangduean Phromsamut ข่อยใช้ชื่อนามสกุลจริงเข้าไปเฮ็ดช่อง YouTube เด้อพี่น้องคนจั่งค่อยสิรู้จักอันช่องใหญ่ข่อยเนี่ยช่องนี้ข่อยผ่านสร้างรายได้แล้วใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงเลยใช้คำว่า Duangduean Phromsamut ผู้ลางคนอ่านว่า Duangduean Phromsamut พะนะ <laughs> ข่อยเลยว่าบ่แม่นอ่านว่าพรหมสมุทรว่าซั่นดอกก็คือกันกับคนอ่านสามารถนั่นล่ะแบบเดียวกันกับอ่านว่าอั่นอันอันอันพรหมจั่งซั้นล่ะอ่านว่าอันของข่อยอั่นมันใช้ว่าพรหมสมุทรมันเป็นตัวอั่นอันนั้นเนาะขอบคุณหลายๆเด้อคุณแต้ม ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆเด้อข้อยก็ อั่น อีกช่องหนึ่งข้อยบ่ทันได้ อั่น ผ่านอยู่สองช่องบ่ทันผ่านช่องนี้บ่ทันผ่านนี่ ข้อยบ่ทันไปเติมเน็ตอยู่ <laughs> หลายมื้อแล้ว <laughs> ป่านนี้ อั่น ชั่วโมงข้อยลดลงจาดจาดซะได้บ่ข้อยบ่ได้ไปเติม <laughs> เออข้อยบ่ได้ปลดกุญแจเจ้าออกเพราะว่า อั่น มื้อวานนี้ข้อยถูกป่วนช่องข้อยก็เลยไปปลดกุญแจออก เป็นบางคนดอกบางคนข้อยก็บ่ปลดดอก อันข้อยปลดออกเป็นบางคนเพราะว่าข้อยรู้แล้วว่าผู้ใดมาป่วนช่องข้อยมื้อวานข้อยเข้าไปตรวจสอบข้อยเลย อั่น <coughs> เฮ็ดคลิป อั่น ออกไปบอก อั่น เฮ็ดคลิปบอกพี่น้องว่าเวลา อั่น เราอยากปลดกุญแจเราปลดแบบใดข้อยก็เลยเฮ็ดคลิปไป เฮ็ดคลิปไปเฮ็ดก้มเฮ็ดคลิปก็ บ่ค่อยเห็นหุ่งปานใดดอกพี่น้อง บอกให้วิธีวิธีเข้าไปปลดกุญแจในหลังบ้าน <coughs> ผู้ใดป่วนเราก็รู้จักดอกบ่ยากดอกเพราะว่า เอ ไอ เขา อั่น อันนั้นตรวจสอบได้ เอ ไอ เขาเก่งกะด้อมันเป็นแบบฟอร์มของเขา เขามีหม้องตรวจสอบคือกันกับ อั่น Facebook ล่ะ Facebook ก็มีหม้องตรวจสอบคือกันหม้อง YouTube ก็มีหม้องตรวจสอบพี่น้องบ่ยาก เฮ็ดคือข้อยว่าล่ะเฮ็ดไปโลดเดี๋ยวก็นั่น รู้แล้วก็เสยไว้ <laughs> อดบ่ได้ก็ฟาดโลด <laughs> รู้แล้วก็เสยไว้อดบ่ได้ก็ฟาดโลด <laughs>